อย่าว่าแต่ผมเลยครับ แม้แต่กองสิงห์และนายทหารระดับผบ.ร้อยที่ยืนอยู่ทั้งกลุ่มก็หัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง ผมกลัวนอร์แมนจะโมโหไอ้ล้นใจจะขาด ผิดคาดครับ นอร์แมนไม่มีท่าทีที่จะผิดปกติแต่อย่างใด กลับแสดงอาการขอบอกขอบใจไอ้หลนวุ่นวายไปหมด นอร์แมนเดินเข้ามาจับมือกับกองสิงห์ แล้วเอ่ยขึ้นมาด้วยเสียงหนักแน่นชัดถ้อยชัดคำด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน ผม ในนามกองบัญชาการเสือพรานได้นำคำชมเชยของพระท่านนายพลวังเปา มายังกองพันทหารรับจ้างที่หกหนึ่งหกอันเป็นกองพันที่มีชื่อเสียงที่สุดในขณะนี้ และในวินาทีนี้ผมกำลังยืนอยู่ท่ามกลางวีรบุรุษที่เก่งกล้า วีรกรรมที่พวกท่านได้สร้างขึ้นเมื่อคืนนี้และเมื่อห้าชั่วโมงที่ผ่านมา นับว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งที่จะต้องถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์การรบที่ดุเดือดและเหี้ยมเกรียมที่สุดในโลก กองพันทหารเวียดนามเหนือที่เข้าโจมตีกองพันของพวกท่าน จากข่าวกรองที่ได้รับ เป็นกองพันที่เจ็ดสามสี่อันมีประสิทธิภาพที่สุดของเวียดนามเหนือ เคยไล่ตะลุยฝรั่งเศสกระเจิงออกจากเดียนเบียนฟูมาแล้ว ซากศพที่ระเนระนาดอยู่เกลื่อนสมรภูมิเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพวกท่านมีความสามารถเพียงไร วีรบุรุษที่สูญเสียชีวิตไปแล้วเปรียบเสมือนหนึ่งกำแพงที่บังเกิดขึ้นมาใหม่ กำแพงที่เกิดขึ้นมาเพื่อป้องกันลัทธิอุบาทที่ค่อยๆคืบคลานข้ามแม่น้ำโขง มุ่งหน้าเข้าไปก่อความยุ่งยากในผืนแผ่นดินไทยอันเป็นที่รัก และหวงแหนที่สุดของพวกท่านทุกๆคน วีรบุรุษที่หลงเหลืออยู่เป็นยอดวีรบุรุษที่จะต้องยืนหยัดเป็นกำแพงให้กับโลกฝ่ายเสรีต่อไป ขอให้ได้รับความปรารถนาดีอย่างจริงใจจากกองบัญชาการเสือพราน สปอตไลท์แปลคำพูดชนิดคำต่อคำของนอร์แมนให้พวกผมฟังอย่างชนิดซึ้งเข้าไปในกระดองใจ และตามความคิดของผม นอร์แมนแทรกลัทธิทางการเมืองเข้าไปในคำพูดของเขาได้อย่างเหมาะสมที่สุด จนพวกผมแทบจะไม่มีความรู้สึกผิดปกติใดๆทั้งสิ้นจากคำพูดของเขา มันเป็นยาหอมตำรับใหญ่ที่มอบให้กับกองพันของผมเลยทีเดียว ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าเป็นคำยกยอผมก็อดที่จะภาคภูมิใจไม่ได้ ทรวงอกที่เหี่ยวติดกับซี่โครงของผมยืดขึ้นเหมือนกับอึ่งอ่างพองลม หันไปชำเลืองดูไอ้โหลนลักษณะท่าทางของมันก็ไม่ผิดอะไรกับผมเท่าใดนัก เมื่อผมกวาดสายตาไปรอบๆก็ปรากฏว่าทุกคนบังเกิดอาการเช่นเดียวกับผมทั้งนั้น วาทศิลป์ของนอร์แมนทำให้พวกผมเคลิบเคลิ้มไปเชียวหรือนี่ เพื่อข่าวกรอง อันจะเป็นหลักประกันความปลอดภัยของกองบัญชาการล่องแจ้งและกองพันทหารรับจ้างทั่วไป ผมขอเริ่มงานที่ได้รับมอบหมายมาเสียเลย นอร์แมนเอ่ยตัดบทขึ้นมาด้วยการอ้างงานของเขาได้อย่างเหมาะสมที่สุด กองสิงห์หันหน้ามาพยักหน้ากับผม และเดินนำหน้าพานอร์แมนเข้าไปในเต็นท์ยุทธการของบก.พันอย่างรวดเร็ว นายทหารที่ร่วมสอบสวนผู้ช่วยพนักงานวิทยุ นอกจากกองสิงห์แล้วก็มีกองอินหรือฟอสาม สปอตไลท์ที่ทำหน้าที่เป็นล่าม ตัวของผมเองแล้วก็ไอ้โหลน นอกจากนั้นถูกกันอยู่นอกเต็นท์ยุทธการเสมือนหนึ่งจะเป็นยามรักษาการอยู่ในที ไอ้จันถูกมัดอยู่บนลังกระสุนที่ดัดแปลงเป็นม้านั่งอย่างง่ายๆ พอพวกผมปรากฏตัวมันก็กัดกรามเงยหน้าขึ้นมาสบสายตาอย่างเย็นชา ไอ้โหลนหยิบเทปคาสเซ็ตออกมาจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตฟิลและกดสวิตช์เปิดแถบบันทึกคำพูดของไอ้จันทันที เสียงพูดของไอ้จันเป็นภาษาแมวโต้ตอบกับพนักงานวิทยุของทหารเวียดนามเหนือชัดถ้อยชัดคำ นอร์แมนหันไปถามสปอตไลท์เป็นภาษาอังกฤษในเชิงบอกให้ไอ้หลนแปลภาษาแมวให้ตัวเขาฟัง สปอตไลท์ยังไม่ทันจะเอ่ยปาก ไอ้หลนก็พ่นภาษาอังกฤษสำเนียงมาเลเซียออกมาอย่างน้ำไหลไฟดับท่ามกลางความแปลกใจของกองสิงห์และคณะกรรมการผู้ร่วมสอบสวนทั้งหลาย นอร์แมนมองดูไอ้หลนอย่างทึ่งในความสามารถพร้อมกับซักถามอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไอ้หลนก็อธิบายให้ฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกแง่ทุกมุม ไอ้จันนาดีเป็นทหารป่าอยู่ที่พัทลุงในตำแหน่งพนักงานวิทยุ ผมรู้จักมันดีครับผู้พัน ประวัติของผมไม่ค่อยจะดีนัก ปล้นฆ่าตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กข่มขืนแขกผมก็เคยมาแล้ว สิ่งเดียวที่ผมยังไม่เคยก็คือการคิดคดทรยศหรือกบฏต่อประเทศไทย และผมได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าสิ่งดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นในความคิดของผมตลอดไป ผมเคยเป็นลูกน้องของหมวดมาก่อน ซึ่งผมคิดว่าหลังจากงานนี้เสร็จสิ้นลงผู้หมวดของผมคงจะอธิบายเรื่องราวของผมให้ผู้พันฟังเองครับผม กองสิงห์หัวเราะออกมาเบาๆพร้อมกับเอ่ยขึ้นมา อัวรู้เรื่องของหลือจากหมวดตั้งแต่หรือกรีดเลือดสาบานกันคืนโน่นนั่นแหละ เอาเลยไอ้หลน เริ่มสอบไอ้จันได้แล้ว ไอ้หลนหันไปตบปากไอ้จันด้วยหลังมือจนร่างของมันหงายหลังจากลังกระสุนลงไปนอนงอกองงอขิงอยู่กับพื้น ไอ้หลนก้มลงไปกระชากร่างของมันขึ้นมานั่งบนลังกระสุนอีกครั้งพร้อมกับตะคอกถามด้วยท่าทางเอาจริงเอาจัง ไอ้จัน ทุกสิ่งทุกอย่างมึงไม่มีทางปฏิเสธ มึงติดต่อกับพวกมันครั้งแรกเมื่อไหร่ที่ไหน ถ้ามึงพูดความจริงมึงอาจจะรอด มึงก็รู้จักกูดีแล้วว่ากูเป็นใคร พูดไอ้จันพูด ไอ้จันถุยน้ำลายอมเลือดออกจากปาก สบสายตากับไอ้หลนกัดกรามพูดออกมาด้วยท่าทางเคียดแค้น ไอ้ลามาน ไอ้สลัดน้ำลึก ทำไมกูจะไม่รู้จักมึง ก็พวกมึงนั่นแหละปล้นเอาเสบียงพร้อมด้วยยารักษาโรคของพวกกูไปหมดที่เขาพับผ้า มึงมันก็ไอ้โจรกระจอกกระจอกธรรมดาธรรมดานี่ละโว้ยฆ่ากูซะไอ้ลามัน พวกมึงจะไม่มีวันได้อะไรไปจากกูเป็นอันขาด ยังไม่ทันจะขาดคำพูดของไอ้จัน ไอ้หลนซึ่งยืนค้ำศีรษะอยู่ก็เตะตูมเข้าไปในบริเวณใบหน้า ปลายรองเท้าคอมแบทเลาะฟันหน้าของไอ้จันหลุดกระเด็นออกมามองเห็นถนัดตา ไอ้จันกลิ้งลงกับพื้นอีกครั้ง เลือดทะลักออกมาเต็มปากแต่ไม่ปรากฏเสียงร้องแสดงถึงความเจ็บปวดออกมาแม้แต่นิดเดียว ไอ้หลนลากร่างของมันขึ้นมานั่งคอพับคออ่อนอยู่บนลังกระสุนอีกครั้ง แล้วเดินไปที่มุมเต็นท์เปิดผ้าคลุมออก ภาพที่ปรากฏแก่สายตาคือซากศพของทหารแมวที่ถูกล่ามข้อมือติดกันทั้งสามคนนอนสุมอยู่กันบนแคร่ไม้ไผ่ และบริเวณข้างๆตัวมีวิทยุวางเอาไว้พร้อมเสร็จ มึงดูซะไอ้จัน ถ้ากูเดาไม่ผิดไอ้แมวสามตัวนี้คงจะเป็นเพื่อนของมึงเอง มึงจะต้องติดต่อกับมันที่ตลาดล่องแจ้งแน่ๆและนี่คือผลของที่ผู้ทรยศต่อพวกเดียวกัน พอทหารเวียดนามเหนือถอนตัวพวกมันก็ฆ่าทิ้งในร่องน้ำหน้าเต็นท์ของมึงนั่นแหละ เห็นหรือยังไอ้สัตว์ลัทธิอุบาทที่มึงหลงผิดมาตั้งนานมันมีความจริงใจต่อมึงหรือเปล่า มีอะไรบอกกูซะตรงๆ ไอ้จันชำเลืองดูศพทหารแมวเพียงแวบเดียวก็หันมาถุยน้ำลายลงที่พื้น แล้วสำลอกออกมาด้วยท่าทางที่กวนบาทาอีกครั้ง ไอ้ลามาน ลูกหมายตื้นๆของพวกมึงมันเก่าเกินไปวะ นี่คงจะเป็นกลวิธีของสหายอเมริกันหัวล้านเพื่อนของมึงละกะมั้ง ช่วยบอกมันด้วยถ้ากูมีชีวิตรอดอีกครั้งกูจะฆ่าอเมริกันให้หมดทั้งแผ่นดิน ไอ้จันคงจะโดนล้างสมองเข้าไปเต็มเปามันถึงไม่ยอมรับรู้ความจริงและเหตุผลใดๆทั้งสิ้นจากฝ่ายเรา นอร์แมนเดินปราดเข้าไปที่วิทยุด้วยท่าทางตื่นเต้น เขาตรวจดูชั่วครู่ก็กล่าวออกมาด้วยความพึงพอใจ พอแล้วมิสเตอร์ลามาน ยุติการสอบสวนเชลยด้วยวิชามวยไทยของท่านได้แล้ว วิทยุเครื่องนี้เพียงเครื่องเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับงานของผมในวันนี้ นี่ก็เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วผมเห็นจะต้องกลับล่องแจ้งสักที นอร์แมนหยิบวิทยุจากศพทหารแมวและพาตัวเองออกจากเต็นท์ ก่อนจะผ่านออกไป นอร์แมนหันกลับมาดูผมและไอ้โหลนแล้วกล่าวออกมาอีกครั้ง คุณทั้งสองคน ถ้าคิดจะเปลี่ยนอาชีพจากทหารอาสาสมัครไปเป็นแฟก ผมพร้อมที่จะสนับสนุนทุกโอกาส ตัดสินใจเมื่อไหร่ขึ้น chopper ไปหาผมได้ทันที โชคดีครับ คำพูดของนอร์แมนทิ้งท้ายให้ผมกับไอ้หลนต้องนอนคิดเป็นการบ้านอีกแล้ว ใครจะไม่สนใจล่ะครับ เงินเดือนวิ่งปลุดปลาดจากเดือนละ สามพัน ขึ้นไปถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ใครไม่สนก็เห็นจะเป็นคนเสียสติเท่านั้น กองสิงห์ส่งไอ้จันไปล่องแจ้งพร้อมกับนอร์แมนและทหารผู้ควบคุมอีกสี่คน ความผิดของไอ้จันตามกฎของศาลอาญาศึกที่บ่งเอาไว้ก็หนีไม่พ้นประหารชีวิต ก่อนประหาร ผมกลัวมันจะเฉามือเฉาเท้าของทหารทั้งสี่คนที่ควบคุมมันเสียก่อนเท่านั้น ขนาดต่อหน้าต่อตากองสิงห์ไอ้จันยังโดนพานท้าย เอ็ม สิบหก เสน่าฉีก เผลอๆในขณะอยู่บน chopper ไอ้จันถูกถีบลงมาจากห้องโดยสารก็ได้ใครจะรู้ ก่อน chopper จะบินขึ้น ไอ้หลนวิ่งเข้าไปซุบซิบกับทหารผู้ควบคุมอยู่ชั่วอึดใจก็วิ่งแนบมาหาผม แถมกระซิบกระซาบอวดเทปคาสเซ็ตเหมือนจะแสดงอาการกลบเกลื่อนอะไรต่ออะไรอยู่ในที หมวด ไอ้หัวล้านให้เทปผมแล้ว ผมขอมันเมื่อกี้นี้เอง อยากได้มานานแล้ว ผมแอบอัดเพลงจากเครื่อง intercept เอาไว้จมหูเลย คืนนี้จะนอนฟังให้ชุ่มสะดือซะหน่อย ไอ้โหลน อ้วไม่เห็นหรือพูดอะไรกับนอร์แมนสักคำ อ้วเห็นแต่หรือกระซิบกระซาบอะไรกับทหารที่คุมไอ้จันนั่นต่างหาก มีลูกเล่นอะไรอีกวะไอ้หอก แฮ่แฮ่แฮ่ไม่มีอะไรหรอกครับ นอกจากวางแผนให้ไอ้ทอกมันถีบไอ้ห่าจิกจันลงจาก chopper ไอ้ชิบหายเสือกมาด่าผมว่าเป็นโจรกระจอก เสียชื่อหมด หรือนี่ทำอะไรนอกลู่นอกทางอยู่เรื่อย ไอ้ห่าจะฆ่ามันก็น่าจะชวนอัวด้วยคน มันไส้คันไม้คันมือตั้งแต่มันเล่นสมบัติสำนวนกับหรือตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ไอ้โหลนหัวเราะกาก ฉุดมือของผมมุ่งหน้าเดินกลับฐานปฏิบัติการพร้อมๆกับเปลี่ยนเอาตลับเทปที่อัดเพลงทั้งไทยและลาวขึ้นมาใส่เครื่องหมุนวอลลุ่ม เปิดเพลงลำวงดังลั่นลำป้อไปมาท่ามกลางเสียงปรบมือให้จังหวะของทหารรับจ้าง ที่ยืนดูด้วยความชอบอกชอบใจในความไม่เต็มเต็งของรองผบ.หมวดเลือดอิสลามผู้นั้น สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ทหารทั้งสี่คนก็กลับจากล่องแจ้งพร้อมกับรายงานให้กองสิงห์ทราบถึงการประสบอุบัติเหตุ ไอ้จันสะบัดหลุดกลิ้งตกจากเฮลิคอปเตอร์บริเวณสนามบินล่องแจ้งร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี กองสิงห์ดูเหมือนจะรู้จิตรู้ใจของลูกน้องเป็นอย่างดี อย่างว่านั่นแหละครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านจะยุยงส่งเสริมลูกน้องมันก็น่าเกลียดเกินไป ส่วนผมนั้นพอจะอ่านจิตใจของท่านได้เป็นอย่างดีว่า ท่านอยากจะสังหารไอ้จันด้วยน้ำมือของท่านเองตั้งแต่เมื่อคืนวันที่เกิดการปะทะนั่นทีเดียว ไอ้จันจบชีวิตลงเสียได้ก็ทำให้ความข้างแค้นที่สุมอยู่ในอกของทหารรับจ้างเบาบางลงไปพอสมควร ทิวาวานกำลังจะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ราตรีที่น่าชังคืบคลานเข้ามาแทนที่ ดวงดาวเริ่มทอแสงระยิบระยับ ชั่วอึดใจก้อนเมฆมหึมาก็เคลื่อนที่เข้ามาบดบังรัศมีของมันจนหมดสิ้น ลมเริ่มพัดแรงขึ้นทุกขณะ ท้องฟ้ามืดคลึ้มฟ้าแลบขึ้นเป็นทางยาวอยู่บนขอบฟ้า ชั่วครู่ฝนก็เทลงมาอย่างกับฟ้ารั่ว ฝนตกอย่างหูหลับตับไหม หลุมบุคคลต้องอาศัยเสื้อกันฝนทำเป็นหลังคาอย่างรีบด่วน น้ำฝนเจิงนองไปทั่วฐานปฏิบัติการ เนื่องจากพื้นที่เป็นที่ลุ่ม น้ำที่ไหลลงจากรันเวย์สนามบินก็เลยมาค้างเติ่งอยู่ภายในบริเวณที่ตั้งฐานปฏิบัติการของพวกผมอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ วิทยุสนาม เอช ที สอง ที่ได้รับมาใหม่จากบก.สิงหะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงความถี่ใหม่ทั้งหมดทำให้อุ่นใจขึ้นมาพอสมควร โค้ดลับในการส่งข่าวทางวิทยุ กองสิงห์ได้จัดทำขึ้นมาด้วยตัวเองและฉีกรหัสของล่องแจ้งโยนทิ้งไปอย่างไม่ใยดี ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ไอ้โหลนลูกน้องคู่ใจของผมสวมเสื้อคลุมเดินท่อมๆตรวจแนวด้วยท่าทางที่เอาจริงเอาจังสมกับตำแหน่งรองผบ.หมวด ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งมาอย่างไม่ทันจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดี ฝนหาเหวตกจักๆลงมาอย่างไม่ปราณีปลาใสจนกระทั่ง ยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีจึงซาเม็ดลง แต่ก็ยังปล่อยๆเป็นสายๆอยู่ไม่ขาดระยะ กาแฟฝีมือของไอ้หลนส่งควันฉุยอยู่บนลังกระสุนอยู่เบื้องหน้า ผมเอื้อมมือจะไปหยิบ ไอ้เสียงเฮงซวยที่กวนประสาทมาตั้งแต่เมื่อคืนก่อนก็เจ้ยแจ้วขึ้นมาจากหูฟังของวิทยุ เอช ที สอง อีกครั้ง สหายชาวไทยที่รัก ดิฉันกุหลาบดงแห่งโพนสวรรค์ได้กลับมาพบกับสหายอีกครั้งตามสัญญา เพื่อเป็นการแสดงความยินดีในชัยชนะของสหาย วิทยุความถี่ใหม่ของสหายที่เพิ่งได้รับในวันนี้จำนวน ห้าสิบ เครื่อง คงจะเป็นวิทยุที่มีสมรรถภาพสูง แต่ก็ไม่สูงเกินความสามารถของเราใช่ไหมคะ อีกไม่นานเกินรอพวกเราจะพบกับสหายอีกครั้งเพื่อแก้ตัวในความผิดพลาด และครั้งนี้ขอให้สหายมั่นใจเถิดว่ามันจะต้องดุเดือดและเหี้ยมเกรียมยิ่งกว่าการรบทุกๆครั้งที่ผ่านมา ก่อนจะจากกัน ดิฉันขอมอบเพลงฝนเดือนหกของลุงเพชรแหลมสิงห์เป็นอภินันทนาการเพื่อให้สมกับบรรยากาศต่อไป เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ไอ้หลนนั่งอ้าปากหวอฟังเพลงเดือนหกด้วยอารมณ์เคลิบเคลิ้มจนผมหมั่นไส้ ผลักมันกระเด็นลงไปนอนยิ้มฟันขาวอยู่กับกองผ้าห่มขนสัตว์ริมเต็นท์สนามด้านใน จบตอนที่ หก แล้วนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ